รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปะดุมปั๊บปุ่มไปดับ
ปวกดะโดดวกปะดุมปะดุม
ลับ ฮูวีฮูวี
ปลวกวีปลวก
วี ปลวก ขึ้นบ้าน
ระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ปลวกขึ้นบ้าน
รายการที่คุณผู้ชมจะได้พบกับพวกเราแก๊งปลวกสองขาที่ใช้ความ
ซ่าไปทะลุสี เอาใหม่พูดใหม่
รายการที่คุณผู้ชมจะได้พบกับพวกเราแก๊งปลวกสองขา
ที่จะเอาความซีไปตีแขกเพื่อนบ้าน ถ้าตีไม่ได้ก็ตีเพื่อนบ้านนั่นแหละ
รายการที่คุณผู้ชมจะได้พบกับพวกเราแก๊งปลวกสองขาที่ใช้ความซีบุกบ้านซุปตา ไปเรื่อยไปอะไร
ไปเรื่อยๆพูดถึงแขกรับเชิญ
พูดถึงแขกรับเชิญ วันนี้เป็นใคร
วันนี้เป็นเทปที่พีคมาก
เพราะว่า
แขกรับเชิญก็คือ
ตัวท็อปเบอร์ใหญ่ใช่ไหม คือ
ฉันนี่แหละ เพราะว่าฉันนี่แหละเหมาะที่จะเป็นแขกรับเชิญเทปนี้ที่สุด
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราหาแขกรับเชิญดาราในประเทศไทยไม่ได้แล้ว
อ๋อคือเราเสียมารยาทกันมากเกินไป
จริง เพราะว่าทุกคนน่ะไปใส่หน้ากากกันในรายการร้องเพลงแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ วันนี้เนี่ยที่เป็นปิงปอง เพราะว่าตอนนี้ซีรีส์ของปิงปองกำลังมาแรงที่สุด
มาแรงตอนนี้ฉันคือนางเอกแถวหน้าของเมืองไทย จะบ้าเหรอ ไม่ใช่แค่เราคนเดียวสิ เพราะวันนี้เดี๋ยวโฮรายการไม่อยู่ เรามีแก๊งตุ๊ดของเราด้วย
มาหมดเลยเหรอ
มาหมดอยู่ข้างใน
จริงปะเนี่ย
ใช่
เฮ้ย ไปหาเลยได้ไหม
ไปหานางไปถามดูเพราะร้านเนี้ยมันมีบรรยากาศของความอบอวลของความเป็นไดอารี่ตุ๊ดซี่อยู่
อ่ะกินโชว์
จะเป็นอย่างไร จะเคี้ยวคอลลาเจนเคี้ยวความเป็นไฟเบอร์เข้าไปแล้วจะดำเนินรายการต่ออย่างไร เราเข้าไปถามแขกรับเชิญของเราที่มีความเป็นไดอารี่ตุ๊ดซี่ข้างในค่ะ เชิญค่ะ
ไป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 
เต๋อกินไม่ได้
เกลียดหลอดร้านนี้มากเลยมันอะไรเนี่ย
เออไม่ดูดไม่ได้
นี่คุณเขาบอกให้คึกคักเพื่อเรตติ้งไม่ถึงแต่ว่าต้องไปเคี้ยวยาแพรกยาอะไรคุณขา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่ใบเตย
เป็นไง
สวัสดีครับผม
อ่ะ นี่ก็เคี้ยวครับนี่
กินทุกอย่างที่ก็จะให้กิน
พืชมงคลเหรอวันนี้ฮะ
สวัสดีอีกรอบ
สวัสดี
สวัสดีครับ
พี่เพชร
ทุก
ผม
พี่เต๋อสวัสดีครับ
คนสวัสดี
ไม่คุ้น
สวัสดีครับ
ค่ะ
เลยอ่ะปกติไม่เคยเห็นแบบว่ามาร์ทกับปิงปองเป็นพิธีกรนี่ดีใจมากเราสองคนแบบเหมือนเห็นลูกจบปริญญาเอกอ่ะ
ปิงปองฮะ ใช่ใช่
แต่วันนี้ปิงปองไม่ได้เป็นพิธีกร
เป็นแขกรับเชิญ
ไปเปลี่ยนชุดก่อนไปเปลี่ยนชุดก่อน
เอาเหรอ
ได้อ่ะ เป็น feel แล้วเป็น feel แล้ว
โอเค ครับผมอันนี้ก็
ก็ 3คนกลับมารวมตัวกัน
เป็นแก๊งตุ๊ดงี้
แก๊งตุ๊ด
แกงตูด
แก๊งตุ๊ด reunion แก๊งตุ๊ด
เราก็ยังไม่ได้ตายจากกันไปไหน
ไม่ได้ตายจากกันไปไหน
คือช่วงนี้ก็เจอหน้ากันบ่อยมาก
ไม่ใช่พี่เต๋อไม่ใช่เพชรแต่ว่าวันนี้คือร้านที่เรามา
จ้ะ
ประทับองค์อยู่ตรงนี้
ครับ
มันคือร้านที่เต็มไปด้วยความครุครุงของวันแรกที่เราประกาศผลไง
ครับผมอ๋อใช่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 
ใช่ใช่ใช่
เราประกาศผลกันที่ร้านนี
ใช่ใช่
จากไดอารี่ตุ๊ดซี่เนอะ
้
ได้ตุ๊ซี่
ไปประกาศผล
วันตั้งแต่ออดิชั่นจนถึงวันประตัดสินก็คือตัดสินตรงนี้เลย
ใช่
ครับ
ขอย้อนกลับไปออดิชั่นนิดนึงตอนออดิชั่น
ครับผม
ทั้ง3คนเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
ก็จริงๆตอนนั้นถ้าย้อนกลับไปนี่วันนั้นก็เราแอบตัดใจไปแล้วเหมือนกันนะมาเพราะว่าเราไม่คิดว่าเราจะแบบได้เป็นผู้ถูกเลือกอะหรือแบบเป็นผู้ที่ชนะ
ผู้ถูกเลือก
เป็นผู้ถูกเลือกอะ
โอ้โหแมทริกนีโอ คุณคือผู้ถูกเลือกนะ
จริงๆระหว่างแข่งขันเราสู้เต็มที่แต่วันจะประกาศผลเนี่ยพอเราก็แบบเหมือนกับเราก็ดูจากผลงานทุกๆอย่างที่ตอนช่วงเวิร์กช็อปแล้วก็แบบความสามารถของเพื่อนๆคนอื่นๆเนี่ยเรารู้สึกว่าทุกคนเขาเก่งกันมากๆเราก็แบบเราคงแบบสู้เขาไม่ได้หรอกเราก็ถือว่า
แล้วบทเราต้องนางเอกด้วยไงบทเราอ่ะ
มาแบบเป็นนางเอกไงเราก็แบบถือว่าได้ประสบการณ์ละกันแล้วก็ไม่ได้มาเจอเพื่อนๆแต่ปรากฏพอประกาศว่าได้วันนั้นก็
ใช่ใช่
ใจหนึงก็ดีใจมากแต่อีกใจหนึงก็คือหนักใจมากเหมือนกันเพราะแบบเหมือน
ก็จะเป็นตุ๊ดเนาะ
แบบความกดดันมันเข้ามาหมดเลยว่าแบบเอาละชีวิตนี้ตอนนี้เราต้องกลายมาเป็นตุ๊ดแล้วนะหรืออะไรเงี้ยทำให้คนทั้งประเทศต้องเชื่อให้ได้นะว่าเราคือตุ๊ดนะอะไรเงี้ย
ยาก
แล้วก็ทำสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ตบมือครับโอ้โหลงได้ไหม
ใช่
พี่เต๋อล่ะพี่เต๋อล่ะจากเล่นฟิตเนสอยู่ที่แถวฟิตเนสโซน
ตอนที่เป็น อ๋อครับผม
ยังไง
คุณนี่รู้ตื้นลึกหนาบางดีนะฮะ
ลึก
รู้ลึกมาก
ก็ จริงๆตอนที่มาออดิชั่นเนี่ยไอช่วงที่เราไป casting เสร็จเรียบร้อยผ่านเข้ามาปุ๊บเขาบอกว่ายังมีออดิชั่นอีกนะซึ่งคราวนี้เดี๋ยวจะต้องไปเจอกับกลุ่มที่เขาไป มีออดิชั่นแล้วเข้ามาออดิชั่นต่อกับ scout แล้วก็เอาออดิชั่นต่อ
ใช่
เพราะว่าตอนนั้นมันเปิดหลายทางไง
อืม
ก็เราแบบโหมัน
เจอหัวกะทิต่างๆ
เยอะเยอะเกินไปอ่ะตอนนั้นเราก็รู้สึกแบบไม่อยากทำแต่เขาบอกว่า ไหนๆเข้าไปแล้วเมื่อได้ผ่านเข้ามาถึงรอบนี้แล้วก็ทำให้มันสุดซึ่งจำได้ว่าวันเนี้ยที่วันที่ประกาศที่มาที่เนี่ยคือทุกคนมีตุ๊ดประมาณ18คน
คือ ใช่แล้วก็เนี่ยเป็นผู้ชายอยู่แค่2
ใช่
คน
แล้วแม่งร้องไปไม่ว่า
ทุกคนก็จะแบบโชว์พลังของตัวเอง
กระเทยอยู่เฉยๆไม่ได้เข้าใจไหม
กระเทยรวมตัวกัน18 คนแล้วผู้ชาย
กระเทยไม่ชอบ
แล้วเราทำอะไรกันอ่ะ
แล้วก็เทยกัน4-5 คน100 คนอยู่ตรงนี้ก็ร้องเพลงนิวจิ๋วเอยลิเดียเอยประสานเสียง
คือถ้า18คนเนี้ยมันไปคาราโอเกะหยอดตู้กันอ่ะมันต้องพกเงินกันเป็นกระสอบ เพลงต่อเพลงเพลงต่อเพลง
ต้องไปปล้นธนาคารเพื่อมาต่อเพลงต่อเพลงกันเพราะมันทุกเพลง
ไอตอนนั้นปิงปองก็ happy มากแหละเพราะแบบ
ที่สุดแหละนั่นคือคนที่เรารำคาญที่สุด คือปิงปอง คือจริงๆคือรำคาญที่สุดคืออีนี่แหละ
ฉันพยายามไม่ให้เสียงมันขาดหายไปจากกลุ่มว่าถ้าเสียงมันขาดหายไปทุกคนจะต้องมีความแบบกังวลใจว่าอะไรจะได้หรือไม่ได้เพราะตอนนั้นเราก็ต้องจอยกันที่สุด
จอยสูตรจอยสูตรแต่ว่าคนที่ไม่จอยเลยคือเราสองคน
ใช่
แล้วก็ปวดหัวเราต้องเต้นไงเราก็เครียดเรื่องเต้นอยู่แล้วไงแต่ทุกคนคือแบบพริ้วมากเลยอย่างเงี้ย ยังจำสายตาของทุกๆคนได้เวลาเต้นแล้วมันพริ้วๆเขาจะมีองค์แม่ประทับเวลาที่เขาเต้น
มัน
แล้วพี่เต๋อทำไงอ่ะ เราทำได้เหรอ
เราก็
ตอนนั้นนั่งเดินดักมากนะเหมือนอะไรไม่รู้นั่งแบบ
ใช่
คือเต้นเนี่ยความเป็นธรรมชาติอ่ะเหมือนคนเดินอ่ะถ้าสมมติก้าวซ้ายมือซ้ายมันต้องไปคือมันต้องมีความธรรมชาติอ่ะแต่นางไปอย่างเงี้ย ก็คือ
ทุกอย่างคือธรรมชาติหมดเลย
เหมือนตอนนั้นแบบ
ธรรมชาติ
สมองมันสั่งงานปุ๊บอะแต่ว่ากล้ามเนื้อมันยังไม่ไปอะไปไม่ทันอะ มีให้แสดงความสามารถพิเศษ
ใครทำอะไรบ้างวะ
ภาคหนังจีน
พี่เต๋อทำอะไร
relate ยังไงวะ
ไม่ได้เกี่ยวกับเป็นตุ๊ดเลย
ไหนลองพากย์โชว์อีกรอบได้ไหม
ลองดิลองดิมันต้องใช้อุปกรณ์ไหมเนี่ยต้องใช้ไหมอะไรเงี้ย ต่างๆ
ลองมาเอาไปตอนไหนดีตอนที่ นั่นคือท่านชายเสียวเปียวเป่าใช่ไหมหยิบดาบของเจ้ามาเดี๋ยวนี้ แกฆ่าพ่อของข้า ข้าจะงัดดาบออกมาแล้วก็ฟันเข้าไปที่ปากเจ้า แต่ข้าจะไม่ใช้ดาบนี้ข้าจะใช้ดาบอีกอันหนึ่ง
โอ้ โอ้ my god ดาบของท่าน
ทำไมติดเลน
มันช่างมีที่ฤทธิ์ขนาดโอ้ ไม่นี่เรามาเอาเหรอหยุดมือก่อนหยุดมือก่อน
ข้ายังพูดไม่จบเลยกระบี่ของข้าทำจากไม้น่ะเสียงมันเลย ไม้พอเวลาแนบเนื้อเสียงมันจะดังแตก แต่ถ้าเป็นกระบี่จริงๆเวลาแนบเนื้อมันจะดังชัว
ชัว
ประมาณนี้มาที่ปิงปองหน่อย
อะไรล่ะ
จากแม่ค้าเจเจกีน
ก็เป็นแม่ค้าวันดีคืนดีก็มีเพื่อนโทรมาแล้วบอกว่ามึงมา cast เรื่องไดอารี่ตุ๊ดซี่ก็เลยมึง ดีใจ ก็ดีใจที่แบบคนมาเห็นค่าความสำคัญของเราที่แบบเรียนเป็นแม่ค้าอยู่ดีก็แบบมาให้เรามา cast เอ้ยมีคลิปด้วย
สวัสดีค่ะ
กูกราบซักกูไหว้กูกราบตี
สวัสดีค่ะเป็นไงบ้างคะมาตั้งแต่ อันนี้คือเจอกรรมการครั้งแรก
เฮ้ยผอมมากเลยเหมือนกันนะ
ไม่ใช่ไงจะอ้วนขึ้นมากก็บอก
โอเคอยากดูการเต้น
กูแดกเต็งเขาเป็นจริงพี่เต๋อ
เริ่มด้วยการฉีกขาค่ะ
เก่ง
ขา save มาดี
ตอนนี้ทำไว้ได้แล้วค่ะเพราะว่าหนัก
เคลื่อนไป
ตอนนั้นแมนกว่านี้
แมนเพราะตอนนั้นแมนมาก
ไหนลอนหน้าท้องสิ
ขอดูลอนหน้าท้องหน่อย เดี๋ยวโป๊กันนะคะ ไม่แค่ไม่ต้องมัดก็ได้ค่ะแค่ให้มัน
ไม่ได้ค่ะต้องมาค่ะอย่าเบรกค่ะ แอนมิตรชัยบัญชาเราลองแข่งบอลลีวูดไง เฮ้ยพอเราไหม่ล่ะพอเราไหม่ล่ะ พอเราไหม่ล่ะ
สวยลูกทุ่ง
รำศรีวิชัยต่างๆ
โจ๊ะ
กันเต้น
เป็นคนกล้าแสดงออกตั้งแต่
เกิดมาตั้งแต่เกิดไม่ใช่ว่าตั้งแต่วันนี้
ไม่มีความอายใดๆเกิดขึ้นเลย
ไม่มีความอายก็เขินๆอยู่ ประมาณนี้ แต่ความสามารถพิเศษก็ได้บอกด้วย ความสามารถพิเศษของเราคือในตอนนั้นคือเราสามารถ อมขวดพลาสติก
อมอะไรนะ
อมขวดพลาสติกได้ด้วยด้านเข้าได้แล้วก็ด้านขวางก็ได้
ถ้าอมซ่อมเนี่ยได้ไหมวันนี้
อมซ่อมได้
ลอง
มาร์ท
ฆ่าเพื่อนแหละ
กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่
อ้าว พอแล้ว
อยากให้อมขวดเดี๋ยวให้ดูหน่อยดี
อมขวดไม่ยาก
ไม่ใช่
นั่นไม่ใช่ขวด
เอาอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวทีมงานมีขวดมาให้อมครับผมนี่
สวัสดีครับ
นี่เป็นคนที่แบบว่ามาพร้อมกับขวดที่
ในขวด
ใครๆก็อยากอมใช่ไหม
โอ้ยขวดใหญ่มากขวดของกันใหญ่มากโอ้ แล้วมันไปวางทับอะไร ไปวางอยู่ในห้องน้ำด้วย
ฝั่งนี้ลองโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ได้ฉันสามารถอมได้จริง
อุ้ย
วันนี้มีผัวเพื่อนมาด้วยและนี่คือวินค่ะ
ใช่
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยชื่อจริงชื่ออะไรนะลืมไปแล้ว
ชื่อกันสวัสดิวัฒน์อยุธยาครับผม
ถามพี่กันหน่อยว่ามาเล่นเป็นวินได้ยังไง
เราได้พี่เติ้ลโทรมาทางทีมผู้กำกับโทรมา
โทรมาส่วนตัวเลยเหรอ
สายไม่ใช่ครับ
ทำไมมีเบอร์ ทำไมยังไง
ไม่ เขาโทรมาทีมงานโทรมาบอกให้มา cast หน่อยเราก็ได้มานั่งอ่านบทแล้วก็เล่นให้พี่เติ้ลดู
แล้วเธอรู้ไหมหลังจากที่นางมาเล่นแป๊บนึงอะนางบ้าคลั่งกับพวกเรามากว่าได้ผัวใหม่แล้วได้ผัวใหม่เพื่อนแล้วธรรมชาติมากดีมากเดี๋ยวเธอก็รู้ว่าใครเดี๋ยวฉันก็รู้ว่าใครต่างๆมาทุกวัน
แล้วพอมาเจอพี่เติ้ลรู้สึกไง
พี่เติ้ล
วันแรกที่เห็นรู้สึกไงแบบ
อีนี่มีความเป็นชายไทยก็พี่เติ้ลบอกเลยว่าเขาชื่อนี้ก็เลย search ใครวะ
นี่หมูตัวผู้ยังหมูตัวผู้ยังนี่หมูตัวผู้ยัง
ใช่พอเจอปุ๊บ คือแบบรู้เลยว่าแซ่บแล้วก็ search ไป search มาอ้าวอีนี่มันเคยมีผลงานกับอีนางนี่
เคย
ซึ่งเรื่องก่อนนั้นน่ะนางเล่นเป็นเพื่อนกันแล้วก็แย่งผู้หญิง
แต่เรื่องนี้ต้องมาคู่กันเอง
กินกันซะ
กินกันแล้วพี่การก็ดูตั้งแต่ซีซั่น1แล้ว
เราไม่เคยดูเป็นเรื่องเป็นราวเรากันเคยเห็นบ้างแต่ว่าไม่ได้ดูแบบทุก episode
แล้วเป็นไงได้ย้อนดูไหม
ได้ย้อนดูสิก็ดูว่าต้องเล่นกันยังไงไง
หนักใจไหมต้องมาร่วมงานกับ3คนตอนนั้น
ไม่ค่อย
พอมาเจอแล้วอันนี้ก็โอเค
อันนี้โอเคนี่เคยเจออันนี้พี่เต๋อโอเค
แล้วพี่ปิงปองล่ะ
ก็โอเค
มีการ ออกจิ้มหน้า
โอเค
ออกทิมหน้า
เมาส์หน่อยให้เมาส์กันหน่อย
เมาอะไร
เมาส์พี่กันดีกว่า
เราสามคนเมาส์กันจนเละ
เมาก็จนไม่รู้จะเละ
ให้กันเมาส์พวกเรา
ให้กันอ่ะคนที่เพิ่งมาใหม่เนี่ย
ไม่อันนี้ซ่อมอย่าไปนั่น
ก็เขินเดี๋ยวมึงพูดไม่ดีกูจะได้เตรียมตัว
ทำตัวนะ
เอาติดมืออย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เราว่าคือเรากับพี่เพชรอะเราไม่มีอะไรจะเมาส์รู้สึกพี่เพชรก็เป็นพี่เพชรอะเขาก็จะมีจังหวะที่แบบนั่งนิ่งๆเงียบๆหน่อยเขาจะไม่ค่อยนั่นจะมีแบบบางวันที่แบบ
นั่งเงียบ วินวีน
วิน
คือพี่เพชรเป็นคนมีโลกส่วนตัวประมาณนึงนิดนึง
แต่ว่ามีแล้วเจอพี่เต๋อพี่เต๋อก็มีโลกส่วนตัวอีกประมาณนึง
เป็นโลกส่วนตัวแบบยังไงเป็นโลกส่วนตัว
ไม่เราว่าพี่เต๋อแล้วแต่วันน้อยบางวันคือพี่เต๋อจะมาตลกพี่เต๋อก็ตลกไงแต่บางวันพี่จะแบบ พี่จะพูดภาษาอังกฤษแล้วพี่จะอยู่ของพี่พี่ก็ไม่เล่นกับใครไง
ผมหลาย
แล้วแต่วัน
ใบโพมา
ใบโพก็มา
อธิบายคุณผู้ชมหน่อย คือไม่ได้ว่าพูดภาษาอังกฤษทั้งวันคนเดียววันนั้นเป็นบ้านะคะ
เขาก็จะสื่อสารกับคนอื่นเป็นภาษาอังกฤษ
แบบทับศัพท์อะไร
คุยกับเพื่อนเป็นภาษาอังกฤษเราก็จะแบบว่าหรือไม่อธิบายเป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาเขาต้องใช้ภาษา
ไม่พี่ต้องเข้าใจว่าพี่เป็นคนที่มีศัพท์สูงพูดง่ายๆคุณมีความรู้นั่นเอง
คุยลึกคุยลึก
ออกแปลว่า
แบบนี้เป็นต้น
พี่ก็จะมีภาษาของพี่นั่นแหละแต่เราก็เรา
จะไม่เข้าใจเวลาพี่เต๋อพูด
นิดนึง
มันเป็นช่วงที่แบบว่าคุยกับเพื่อนต่างชาติ
ใช่ใช่พี่จะมีช่วงหนึ่งใช่
ได้ละช่วงนั้นมันมี
พี่จะมีเพื่อนต่างชาติที่พี่จะต้องคุยภาษาอังกฤษแล้วพี่ก็จะติดมา
แล้วคุยกับปิงปองรู้เรื่องไหม
กลับมาแล้ว
ใครคุยกับพี่
พี่กันอ่ะ คุยเรื่องไหม
โอเคก็ได้
เคยคุยกันไหมเวลาอยู่ในกอง
มีคุยกันบ้างปะ
มี
ดูเขาไม่ค่อยชอบหน้าปิงปอง
ก็คุยกันจะให้คุยเรื่องอะไรแม่เป็นไงบ้างสบายดี ก็คุยสิก็อยู่ด้วยกันก็ต้องคุยต่างๆ แต่ก็ไม่ได้ลงลึกถึงขั้นแบบว่าเป็นยังไงอะไร
แต่เราจะไม่ซีเท่าสามคนนี้ไงเขาคงอยู่กันมานาน
วันนี้เนี่ยมาสี่คนแต่ว่า
มันกล้าจับเลยเหรอเมื่อกี้กูอมเข้าไป
เลือกไม่ถูกว่าจะไปบ้านอย่าปิงปองยาว เลือกไม่ถูกว่าจะไปบ้านใคร
จ้า
เรามาแบบแรนดอมผ่านขวดที่ปิงปองอมดีกว่า
ใช่
เรามาเริ่มหมุนขวดกันเลย
ครับผม
ปากขวดที่ปิงปองอมชี้ไปบ้านใครไปบ้านคนนั้น
ครับผม
1 2
ไป
ว้าว เลิศ มาก เมื่อกี้คือ ถ้วยน้ำเชื่อมเนี่ยหยุดปากขวดไว้ที่พี่เพชรพอดี
ครับผม
ก็เลยเป็นไปบ้านพี่เพชร
ไปบ้านพี่เพชรครับ
แต่ว่า
เราจะไปซักแห้งกันที่
ซักมีร้านซักแห้ง
มีร้านแห้งไหม
มี
ขอบคุณมาก
ได้ให้พี่เต๋อแบบว่าจัดรายการโดยการไม่ต้องใส่กางเกงแล้วกันระหว่างรอกางเกงซักแห้ง
ใช่ ไปให้พี่เพชรพาไปเลยดีกว่า
ได้ครับ
พาไปหน่อย
ไปฮะไปครับ
มือนี้ปิงปองเลี้ยงเองปิงปองเช็คบิล
ไปบ้านเพชร
และสำหรับเหยื่อที่วันนี้จะต้องถูกแก๊งปลวกบวกแก๊งตุ๊ดบุกขึ้นบ้านนะครับ นั่นก็คือคอนโดหลังใหม่ของหนุ่มหน้าใสหัวใจโอปป้าเพชรเผ่าเพชรที่เขาเพิ่งย้ายมาอยู่ได้ไม่นานแล้วครับ แต่ว่าวันนี้จะต้องโดนแก๊งปลวกและเหล่าตุ๊ดซี่ ยกพวกไปเจิมกันถึงที่ซะนี่ แม่จะอีรุงตุงนางแค่ไหน เอาใจช่วยโอปป้าเพชรด้วยนะครับ
พี่เพชรเขาแรปได้จริงๆวันนี้โชว์หน่อย
ต้องโชว์ไหมต้องโชว์แล้ว
มีใครชอบเพลงเกาหลีเพลงไหนไหม
เขาชอบบิ๊กแบงเหมือนกัน
ผมชอบเพลงอารีลัง
สนับสนุนโดยกาแฟสดรสพรีเมียม All Cafe
ระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ